อีกหนึ่งการประชุมวันนี้ที่เป็นที่จับตามองอย่างมากนะคะโดยเฉพาะชาวนาที่กำลังรอเงินจากรัฐบาลหลังจากที่นำเงินเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รับเงินค่ะวันนี้มีการประชุมของคณะกรรมการการเลือกตั้งเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะซึ่งมีมติออกมาว่าไม่มีอำนาจที่จะพิจารณาเงินกู้ 1.3 แสนล้านบาทให้กับรัฐบาลเพื่อที่จะนำไปจ่ายในโครงการรับจำนำข้าวเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลตัดสินใจที่จะกู้เงินก็จะต้องรับผิดชอบทางกฎหมายเองค่ะจากนี้ไปอยู่ที่รัฐบาลแล้วนะคะว่าจะดำเนินการตัดสินใจอย่างไรเพราะถ้ากู้เงินก็จะต้องได้มติรับรองจากคณะรัฐมนตรีซึ่งก็จะส่งผลทางกฎหมายแต่ถ้าไม่กู้เงินก็จะไม่มีเงินไปจ่ายให้กับชาวนาและขณะนี้กำลังเผชิญแรงกดดันจากเสียงประท้วงของชาวนาด้วยติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
แผนบริหารหนี้สาธารณะที่นายกิติรัตน์ ณ ระนองรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเข้าชี้แจงกับกกต.เพื่อขอให้กกต.อนุมัติเงินกู้ 1.3 แสนล้านบาทจ่ายให้ชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวแต่สุดท้ายเรื่องตีกลับไปที่รัฐบาลต้องตัดสินใจเอง รัฐธรรมนูญมาตรา 181 4 วงเล็บระบุอำนาจหน้าที่จำกัดของรัฐบาลรักษาการอย่างเช่นห้ามโยกย้ายข้าราชการไม่อนุมัติงบประมาณสำรองจ่ายฉุกเฉินไม่อนุมัติโครงการที่มีผลผูกพันต่อคณะรัฐมนตรีชุดต่อไปและไม่ใช้ทรัพยากรของรัฐสร้างความได้เปรียบในการเลือกตั้ง กรณีการกู้เงินโครงการรับจำนำข้าวคณะกรรมการการเลือกตั้งระบุว่าตรงกับวงเล็บ 3 ไม่ให้อนุมัติโครงการที่มีผลต่อครม.ชุดต่อไป โดยกกต.ตีความว่ากฎหมายชัดเจนอยู่แล้วและไม่ระบุข้อยกเว้นให้กกต.ให้ความเห็นชอบหากรัฐบาลจะดำเนินการต้องรับผิดชอบทางกฎหมายเอง
ซึ่งเห็นว่าในมาตรา 181 วงเล็บ 3 นี้เป็นบทบัญญัติเป็นข้อห้ามเด็ดขาดนะครับไม่มีข้อยกเว้นที่จะให้กกต.พิจารณาให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบได้ กรณีนี้การขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งให้ความเห็นชอบในการปรับปรุงแผนการบริหารหนี้สาธารณะประจำปีงบประมาณ 2557 ครั้งที่ 1 จึงไม่อยู่ในอำนาจพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบแต่อย่างใด ก็สรุปว่าตามมาตรานี้ ไม่ใช่อำนาจของกกต.ที่จะให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ในส่วนที่รัฐบาลจะดำเนินการรัฐบาลก็จะต้อง อยู่ในดุลพินิจการตัดสินใจของรัฐบาลที่จะต้องรับผิดชอบในส่วนนี้นะครับ
เมื่อกกต.โยนให้รัฐบาลตัดสินใจทางเลือกก็คือรัฐบาลจะมีมติครม.ขึ้นมาใหม่เพื่อกู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.หรือจากสถาบันการเงินอื่นๆ หรืออีกหนึ่งทางเลือกครม.จะยืนยันในความต่อเนื่องของโครงการใช้มติเดิมกู้เงินแต่อาจจะได้รับการปฏิเสธจากสถาบันการเงิน โดยเฉพาะคณะกรรมการธกส.ที่ยืนยันจะไม่นำสภาพคล่องมาใช้ในโครงการรับจำนำข้าว อีกด้านหนึ่งก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าคณะรัฐมนตรีรักษาการจะใช้วิธีหาแหล่งเงินกู้อื่นเพราะได้สัญญากับชาวนาไว้แล้วว่าจะจ่ายเงินที่ค้างอยู่ภายใน2 สัปดาห์ วันพรุ่งนี้จะมีความชัดเจนจากรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังว่าจะเดินหน้ากู้เงินหรือไม่และใช้วิธีไหน ก่อนหน้านี้นายนิพนธ์ พัวพงศกรนักวิชาการเกียรติคุณ TDRI ให้ความเห็นว่าถ้ารัฐบาลรักษาการจะกู้เงินต้องมีมติครม.รองรับแต่หลีกเลี่ยงความเสี่ยงขัดรัฐธรรมนูญไม่ได้
มันเหมือนกับว่าเราเดินเข้าไปในแบงก์แล้วก็เราก็หยิบเงินจากแบงก์ออกมาเลยนะฮะอันนี้ผมคิดว่าทำไม่ถูกรัฐบาลจะต้องมีมติออกมาคณะรัฐมนตรีต้องมีมติว่าจะให้ใช้เงินก้อนนี้
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามีมติมันเสี่ยงสุ่มเสี่ยง กฎหมายรัฐธรรมนูญบอกว่าเมื่อเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรที่ไปผูกมัดรัฐบาลชุดต่อไปได้ไม่ว่ารัฐบาลชุดต่อไปจะเป็นรัฐบาลเพื่อไทยหรือรัฐบาลชุดอื่นคุณก็ทำไม่ได้เพราะนั้นมันสุ่มเสี่ยงในกรณีนี้
ค่ะ ค่ะ
นอกจากความเสี่ยงขัดรัฐธรรมนูญและท่าทีของสถาบันการเงินที่อาจจะปฏิเสธการกู้เงินจากรัฐบาลหากไม่มีมติคณะรัฐมนตรีรองรับ แรงกดดันที่สำคัญก็คือการรวมตัวประท้วงของชาวนาที่เริ่มต้นขึ้นแล้วจะเชื่อมโยงกับกปปส.หรือไม่ นั่นหมายความว่าการตัดสินใจของรัฐบาลมีความเสี่ยงทั้งด้านกฎหมายหากเดินหน้ากู้เงินแต่ถ้าจ่ายเงินให้ชาวนาไม่ได้ก็มีความเสี่ยงทางการเมืองเช่นกันวราวิชิมณี ไทย PBS รายงาน